เอาเลยออกมา มึงไม่ได้ดูหลัง
ผมร้อยตำรวจเอกอัครนันท์สรบทนะครับผมรองสารวัตรกองบังคับการกองการ5กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจได้นำหมายค้นของ ศาลจังหวัด นครราชสีมา ที่คควาย 70/2565 เพื่อตรวจค้นบ้านเลขที่ 898/5 หลังนี้ถูกไหม ตามบ้านเลขที่นะ 898/5 เอาอ่านดูอีกรอบไม่ถูก เพื่อตรวจค้นพบสิ่งของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แล้วก็บุคคลตามหมายจับนะน้องนะ
สงสัยสอบถามได้ เป็นหมายค้นของศาลจังหวัดนครราชสีมา
โอเคนะ เดี๋ยวก่อน
โอเคไป
เดี๋ยวน้องๆตำรวจตรวจค้นหน่อยครับ
ขออนุญาตนำตรวจค้นนะ
นำเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจค้นหน่อย
ตรวจค้นนะครับ
เอาเจ้าของเครื่องใครเครื่องไหนเนี่ยโน้ตบุ๊กมาเปิดให้ดูหน่อย ว่ามีอะไรบ้าง
จะนั่งเครื่องไหนมั้ง
มา
มาเร็วนะคนเนี่ย ใช่ลูกพี่เทสเลย
เอาตรวจให้จะแสดงความบริสุทธิ์ใจหน่อย
ฮะ
เจ้าที่ตำรวจกองปราบอาชญากรรมทางเศรษฐกิจและ หน่วยปฏิบัติการพิเศษนะครับนำหมายจับศาลอาญาที่ 1136/65 ลงวันที่ 13 มิถุนายน 65 เราชื่อนายณัฐวุฒิภูมิ
ครับ
ตามบัตรประชาชน ยืนยันว่าเป็นบุคคลเดียวกันกับในหมายนี้นะ
ครับ
คือข้อหาในการ ศาลอนุมัติออกหมายจับก็คือร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อโดยไม่รับอนุญาตและเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา เราจะให้การหรือไม่ให้การยังไงก็ได้ ถ้าเราให้การมันก็จะใช้เป็นพยานหลักฐานในการพิจารณาดำเนินการ คดีต่อไปนะ
ครับ
แล้วก็ ทีนี้เราก็จะต้องถูกควบคุมตัวไปที่กองบังคับการปราบปรามอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
ครับ
ที่กรุงเทพมหานคร
ครับ
นี่คือหมายจับของเรานะ เราจะให้การอะไรยังไงไหมครับ
ยังครับ
ยังนะอ๋อยังก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ้าที่จะทำบันทึกอะไร แล้วก็จะพาตัวไปที่กองบัตรเศรษฐกิจ
ครับ
นะ โอเค
ผมพลตำรวจตรีธีรพงศ์ได้นำหมายศาลของจังหวัดจันทบุรีเลขที่ค62/65มาที่บ้านที่มีเลขที่ตรงนี้ครับ หมู่ 2นะ เข้ามาใกล้ๆ วันนี้นะครับนำหมายค้นนะครับ นำหมายค้นที่ค62นะมาตรวจสอบบ้านที่มีเลขที่หมู่2เพื่อพบผู้ต้องหาตามหมายจับนะครับ ก็คือนายธนพลศรีชา โดยแจ้งข้อหาให้ทราบก็คือ ร่วมกันประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่รับอนุญาตแล้วก็เรียกดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด แล้วก็ร่วมกันทวงถามหนี้ในลักษณะข่มขู่ใช้ความรุนแรง หรือกระทำการอื่นใดที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่ร่างกายชื่อเสียงทรัพย์สินของลูกหนี้หรือผู้อื่นนะ ในลำดับแรกขอแจ้งสิทธิ์ก่อนเนาะต่อหน้าพยาน